อ่ะทำ quest ต่อทำ quest ต่อ หนังสือที่หายไป จะจ่ายด้วยกองทอง อย่างงามสำหรับข้อมูลใดๆก็ตามที่โลหิตมังกร เกี่ยวกับโลหิตมังกร คาร่าลอฟ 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 ลาล่าคอฟเปล่าวะ ชื่อมัน <laughs> ชื่อมันมัน มันคล้ายๆเลยนะ ลาล่าคอฟแน่เลยโอ้ เดี๋ยวนะ เจ้าไม่ใช่โลหิตมังกรที่ใครๆเล่าลือกันหรือเปล่า ข้าชื่อ คาร่าลอฟเป็นนักโบราณคดีเจ้าจะช่วย ข้าหาสมบัติของโลหิตมังกร สมบัติของโลหิตมังกรฮะยังไงที่ไหน เจ้าเอาไปหมดได้เลย จริงๆนะ ข้าต้องการเพียงประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเท่านั้น ข้าสนใจในสิ่งที่ สงวนไว้เฉพาะ เชื้อสายของโลหิตมังกรเท่านั้น คาร่าเอาหนังสือเก่าให้คุณดู นี่เป็นของของโลหิตมังกรที่หนึ่ง อย่างน้อยบรรพบุรุษของเจ้าไง มันจะทำให้เราไปยังสมบัติแต่ว่ามันมีบาง หน้าที่ขาดหายไป หนังสือนี่เก่าจริง กลิ่นหนังสือ น่าจะแรงมากเลยนะ เอาหนังสือมาให้เราสิเดี๋ยวเราจะหา หาหน้าที่หายไปให้เอง ลาล่าคอปทูมไรเดอร์แน่ๆ นักโบราณคดี เป็นนักโบราณคดีด้วยชื่อก็คล้ายๆกันอีกต่างหาก ใช่ inspiration ลาล่าคอปทูมไรเดอร์แน่เลย โอ้โหไม่ใช่ใกล้เหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าไอ้สองพี่น้องนั้น นั่นนะโคตรไกลเลย มามามา เอ๊ะ มีหน้าหนังสือตกอยู่บนพื้น ดาดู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 ดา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 อะไรเนี่ย นั่นมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เราไปกันก่อนเถอะ ไปไหนไปไหน อ๋อ ค่อยๆอ้อมไปแล้วกัน โอ้ อนุสาวรีย์นั่นดูสิมีจารึกอยู่บนนั้นด้วย ประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ารูปปั้นหน้าตาประหลาดที่ถูกทิ้งระเกะระกะไปทั่วเป็นสิ่งที่บอกเราว่าท่านผู้เฒ่านั้นมีลักษณะอย่างไร อ๋อข้าสงสัยจริงๆว่าจะมีอะไรแบบนี้ มากกว่านี้อีกไหม อ่าไอ้ข้างหน้านี่ เอาไป โอ้ย มา มา โอ้ยยังพอไหวยังพอไหว ปื๊ด อ่านี่แหละ นั่น มันมีมันอยู่ในถ้ำนั่นแต่เราเข้าไปไม่ได้ ถ้ายังมี monster อยู่ข้างในเต็มไปหมด ก่อนอื่นจัดการข้างในนั้นให้หมดเกลี้ยง นี่ถ้ำอะไรเนี่ย ถ้ำเหรอโอ้โหบังอ่านไม่ออก อ๋อถ้ำรังผึ้ง เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เออเออมีนะ โอ้จบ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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มีทำไมมีทางเข้าทางออกหลายทาง โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เปิดทิปหน่อย ชุดอะไรเนี่ย โอ้โห เสื้อคลุมลึกลับ ดื้อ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  อ่า ทำไมมีทางเข้าทางออกหลายทางนะ โอ้โหไอ้นุกก็น่ากลัวซะด้วย ต้องทีละตัวทีละตัวจะใจร้อนจะใจร้อน ใจเย็นใจเย็น โอ้ย มาดิมาดิมาดิมา โอ้ย ถอย อุ๊บถอย ต้องใจเย็น โอ้มานาแทบไม่พอ ต้องต่อทีละตัว นี่มันนี่มันนี่มัน โอ้ย มานาไม่พอ โอ้ คุณหยิบหน้าหนังสือขึ้นมาสามแผ่น ไม่สมเหตุสมผลเลยว่า ไม่แน่นะ คาร่าอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ อ่ะเปิดกล่องก่อน ปึ๊บ อะไรเนี่ย เสื้อคลุมนินจา มีทางลับไหม <laughs> มีทางลับไหมมีทางลับไหม ทำไมมีทางเข้าออกหลายทางจัง คาร่า แหมท่านนี้ก็อยู่ไกลไกล เดินบนน้ำแข็งปลอดภัย เดินบนน้ำปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงกับ monster อ่าคาร่า คุณให้หน้าหนังสือแก่คาร่า อืม ดูเหมือนเจ้าคงจะไม่รู้อะไรเหมือนกัน ไม่ ข้าพยายามคิดนะ ขอบใจมาก เราคืบหน้าจริงๆ อ่า หมวกนักรบ เวทต่อเนื่อง หน้าหนังสือที่ถูก ปกป้องไว้ กลับมาตอนนี้ข้าต้องการเจ้า ข้าคิดออกแล้ว เราจะต้องการอะไรเพื่อใช้ถอดความหน้าหนังสือ เราต้องการหนังสือถอดรหัสโลหิตมังกร เออ แต่หนังสือ โบราณ ของพวกเขาอาจจะ เป็นไปไม่ได้ที่จะหาเจอในตอนนี้ นี่ไง คือเหตุผล ที่เจ้าต้องไปค้นสุสานเร็วเข้า ข้าคิดถึงสมบัติ คิดถึงสมบัติเข้าไว้ ข้าจะรอ ใช่ <laughs> ลาคอม พฤติการและพื้นที่ที่ไปหาสิ่งของ มีสุสานด้วย เมียว สมบัตินี่ ต้องคุ้มค่า กับการที่เราลงทุนลงแรง มาเร็ว มีสุสานจำนวนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆนี้ เริ่มที่ตรงนั้นก่อนแล้วกัน นี่ มีหลายจุดด้วย เรียกว่าอันนั้น ที่เขานับอะไรตรง อืมโอ้โห เข้าไปในถ้ำเลยเหรอ เจ้าแน่ใจวะ นี่คือถ้ำที่ต้องเข้าไปค้นหา สหายเหมียว ห้าสิบห้า <laughs> ข้าว่าไม่น่าจะไหวอะ ห้าสิบห้า สี่สิบห้า เอออันนี้พอโอเค พอคุยกันได้ โอ้เจ้ารู้สึกไหม โอ้โอ้ เสียงมาจากข้างนอก กลับกันเถอะ ไม่ใช่เหรอ ตรงนั้นดูมีพิรุธสุดๆ ไหน โอ้โห เป็นวงเลย เออ คุณพระ เห็ดชิทาเกะ เดี๋ยว นั่นไม่ใช่หนังสือถอดรหัสที่เราหาอยู่หรือเปล่า เร็วเข้าไปเอามาเร็ว นั่นเหรอ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ยังพอ โห หลบ คุณได้หนังสือถอดรหัสโลหิตมังกรมา อึ๊บ มีบางอย่างกำลังพยายาม ช่วยเราหาสมบัติเหมียว แต่ก็ดูเหมือนมันจะกำลังทดสอบเราอยู่เหมือนกัน อ่าลาล่าคอฟ <laughs> คาร่าคาร่า คุณคุณได้ให้หนังสือถอดรหัสแก่คาร่า เจ้าได้มันมาจริงๆหรือนี่ ด้วยความสัตย์จริงข้าคิดว่าเจ้าจะทำ ไม่ได้ซะอีกเหมียว สมบัติจ๋าเรามาแล้ว ข้าจะเรียกเจ้าอีกครั้งเมื่อถ้อยคำถูกเติมเต็มนี่รางวัลของเจ้า เกาะ ปุกปุย อ่ะ ตัดจบก่อน